คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันด้วยแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Black Clover M ครับโดยคลิปนี้ครับผมเราจะมาทำการวิเคราะห์ตู้กาชาตู้ใหม่ครับผมที่จะเข้ามาในวันที่ 9 นะครับผมตอนเวลาตี 4นะครับนะโดยรอบนี้จะเข้ามาพร้อมกัน 4 ตู้เลยครับผมนะเรียกว่าใครที่เซียนอยากกดกาชาครับได้เวลาปลดปล่อยเรียบร้อยแล้วครับผมนะโดยก่อนที่เราจะไปพูดในส่วนของข้อมูลตู้กาชานะครับผมนะเราจะขอพูดในส่วนของชนิดตู้กาชาที่เข้ามาก่อนครับโดยชนิดตู้กาชาที่เข้ามาครับผมนะจะเป็นชนิดเดียวกับตู้ของยามิแดงครับผมที่อยู่มาก่อนหน้านี้ครับก็คือจะมาเป็นตู้ละตัวละครเลยนะครับนะหากใครชอบใครรักใครครับผมนะสามารถเลือกกดได้เลยครับผมนะว่าอยากจะได้ตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษนะครับนะ และเช่นเดียวกันครับผมเมื่อกดการันตีครบ200ครับผมนะก็จะได้ในส่วนของการันตีตัวละครหน้าตู้ทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยหากกดมาปุ๊บเนี่ยชอบใครก็ชัวร์ๆได้นอนครับผมเมื่อกดครบ200การันตีนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครที่เข้ามาทั้ง4ตัวดีกว่าครับผมนะแต่ละคนทำอะไรได้บ้างและโดดเด่นสายไหนครับผมเรามาวิเคราะห์กันเลยครับอย่างแรกครับผมนะผมขอพูดในส่วนของกลุ่มผู้นำนะครับผมนะลิทนะครับผมผู้นำแห่งเนตรมารพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับนะ
白夜の魔眼の闘士。
โดยจุดเด่นของลิทครับผมนะแน่นอนครับผมก็คือในเรื่องของ Passive Skill นะครับผมนะก็คือเมื่อปลดถึงขั้น LR นะครับนะอันนี้คือ skill เนี้ยจะมีเมื่อเราปลดล็อกลิทครับผมถึงขั้นระดับ LR เมื่อ HP ต่ำกว่า 30 ครับผมจะได้รับ buff อมตะครับผมเป็นเวลา1 turn นะครับนะ ซึ่ง buff เนี้ยเกิดผลแค่ 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้แน่นอนครับผมว่า buff เนี้ยมันทำให้ตัวของลิทเนี่ยสามารถยืนทนในสนามได้ครับผมเป็นเวลา1 turn นะทำให้สามารถเล่นได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลุย raid boss หรือการลง arena นะครับนะถือว่าเป็น buff ที่ epic มากครับนะในส่วนของตัวลิทนะครับนะส่วนจุดเด่นที่2ครับผมของตัวละครลิทครับผมก็คือความสามารถในเรื่องของการตี critical นะครับนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น skill 1นะครับผมนะ skill 2นะครับผมนะหรือจะเป็น skill 3ก็ตามครับผมจะมีเกี่ยวกับ critical ทั้งนั้นเลยนะครับนะอ่ะงั้นมาเริ่มในส่วนของ skill ที่1ครับ skill ที่1ครับผมโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมนะและเพิ่ม critical นะครับนะเห็นไหมครับว่า skill ที่1ก็ตีติด cri แล้วนะครับนะมาดูส่วนของ skill ที่2ครับผม skill ที่2ครับก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ตีติด cri เช่นเดียวกันนะครับและก็ยังมีในเรื่องของการตีเจาะเกราะด้วยนะครับนะตีเจาะเกราะนี่คือไม่สนในเรื่องของพลังป้องกันนะครับผมนะทำให้ตีติด cri แล้วก็ไม่เจาะเกราะนี่คือ damage จะแรงขึ้นกว่าปกตินะครับ ถัดมาครับผมในส่วนของ ulti skill ครับ ulti skill ก็เช่นเดียวกันครับผมนะก็คือโจมตีศัตรูทั้งหมด และก็ตีติด critical เช่นเดียวกันนะครับนะมี buff ในส่วนของ critical หมดเลย ดังนั้นเนี่ยเซตของลิสนะครับผมนะจึงค่อนข้างจะจุกจิกนิดนึงในเรื่องของการใส่เซตเพิ่มในส่วนของ critical damage ครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ลิสเล่นเก่งๆครับผมนะแนะนำเลยครับว่าให้ใส่เป็นส่วนของ critical damage ใส่มาได้เลยนะครับนะส่วนในส่วนของ passive skill ครับผมเมื่อทำการปลดล็อก 2 ดาวขึ้นไปนะครับผมนะก็จะเพิ่มในส่วนของความเสียหาย critical ให้มากขึ้นอีก 10%นะครับนะก็เป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายนะครับผมนะเพียงแต่ว่าอาจจะจุกจิกในส่วนของเซตอุปกรณ์นิดนึงนะครับนะถ้าเกิดคุณอยากให้ตัวละครตัวนี้เก่งๆแนะนำหาเซตอุปกรณ์เซต crit damage ครับผมมาใส่ได้เลยนะครับนะโดยตัวละครตัวนี้ครับผมนะจะโดดเด่นในเรื่องของสายการโจมตีประเภทเวทนะครับผมเป็นหลักเลยนะครับนะนี่ครับผมนะโจมตีเวทจะโดดเด่นมากครับผมนะหากเล่าดันตรงนี้ครับผมนะจนถึงขั้นสุดนะครับนะก็จะได้พลังโจมตีสูงถึง 14,400 นะครับผมนะซึ่งถือว่าโอเคสูงมากครับนะและยังมีส่วนของ critical rate พื้นฐานอยู่ที่ 34% นะครับนะ โอเคอยู่ เอาละครับผมต่อไปครับผมนะเรามาดูในส่วนของตัวละครเวลโต้นะครับผมนะหนึ่งในผู้นำ
次の獲物はドイツか。
นะครับผมนะเนตรมารแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนครับโดยเข้ามาในฐานะ defender นะครับนะมันช่วยได้เยอะเลยครับผมเพราะว่าอย่างแรกเลยณปัจจุบันนี้แทงที่ใช้งานได้ครับผมก็คือแอสตานะครับผมแอสตาแทงนะครับผม defender ซึ่งเป็นตัวละครที่มาจากการได้จากแจกจากเนื้อเรื่องนะครับนะแต่ว่าก็มีหลายท่านครับผมนะปั้นแอสตาจากตัวละครซีซั่น1ซึ่งเป็นสาย attack ครับเราไม่สามารถใส่แอสตา2ตัวในปาร์ตี้เดียวกันได้ดังนั้นเนี่ยตัวของเวลโต้ครับผมนะตัวนี้ defender ครับผมนะถือว่าตัวละครที่ดีมากครับผมในส่วนของการเอามาใส่ในส่วนของแท้งแดงนะครับนะ มาดูส่วนของ skill ต่างๆของเวลโต้ดีกว่านะครับนะค่อนข้างจะถือว่ามีจุดที่น่าสนใจมากครับอย่างแรกครับผม skill ที่1นะครับผมนะเป็น skill ปลดอาวุธนะครับผมนะโจมตีเป้าหมาย1ตัวปลดอาวุธ เนี่ยก็คือทำให้ฝ่ายตรงข้ามสร้าง damage ลดลงนะครับนะ ฮะต่อไปครับผม skill ที่2นะครับผมนะก็คือทำการโจมตีสร้างความเสียหายเป็นหมู่นะครับนะและมีโอกาส 60% ครับผมนะและเมื่อคุณมี HP ต่ำกว่า 60% นะครับนะจะมีโอกาสครับผมดูดเลือด 50% เช่นเดียวกันนะครับนะเป็น skill ที่โจมตีทีเดียวและสามารถที่จะฟื้นฟูเลือดตัวเองได้ครับผมนะจึงไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครเลยและยังมีในเรื่องของ buff เพิ่มความเสียหายด้วยครับนะตามจำนวนนะครับผมนะสมาชิกที่ตายอยู่ณตอนนั้น พวกนี้คือถ้าหากตอนนั้นเรามีสมาชิกเหลือแค่ตัวของเวลโต้ตัวเดียวครับนะ damage เนี่ยจะแรงขึ้นอีก 60% นะครับนะก็ตัวละ 20% นะครับนะ3ตัวกับ 60% นะครับนะก็ตีแรงขึ้นอีกทีครับนะแล้วเกิด HP ต่ำกว่า 60 ปุ๊บเนี่ยตีด้วย skill นี้ขึ้นมาเนี่ยเลือดเวลโต้ก็แทบจะเด้งกลับมาเต็มเลยก็ว่าได้ครับและเมื่อหากเรา up skill อีกทีนึงความเสียหายก็จะสูงขึ้นอีกด้วยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ขี้โกงมากครับผมเป็น skill ที่ทำให้เวลโต้ของเราครับผมอึดตายยากมากครับผมนะอึดตามเนื้อเรื่องเลยครับนะเนื้อเรื่องก็ตายยากครับผมนะ skill นี้ก็ทำให้อึดตายยากเช่นเดียวกันนะครับนะ ถัดมานะครับผมนะในส่วนของ ulti skill นะครับนะ ulti skill ครับผมก็จะเป็นการโจมตีสร้างความเสียหายครับผมพร้อมกับโจมตีดูดเลือด 70% นะครับนะและก็จะตีแรงขึ้นนะครับผมนะถ้าเกิดไปตีใส่ตัวละครที่มี debuff ดูดเลือดด้วยนะครับ โอเคนะ ก็พูดง่ายๆคือ ถ้าเกิดติดดีดูดเลือดขึ้นมาเนี่ยต่อ ulti อีกทีนึงนี่คือเลือดเวลโต้นี่คือแทบจะเต็มเลยนะก็เปิดด้วยส่วนของ skill 2นะครับนะและก็ต่อด้วยส่วนของ skill 3นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะตัวของเวลโต้นะครับนะ อ่ะทีนี้มาต่อกันนิดนึงดีกว่าครับนะในส่วนของ combination นะครับผมนะอันนี้ก็ง่ายๆครับผมนะก็เป็นการโจมตีพร้อมกับฐานะยั่วยุครับผมนะก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ครับผมในส่วนของแท้งนะครับนะเวลโต้ใช้งานที่ไหนได้บ้างครับผมนะเป็นตัวกึ่งแท้ง PVP PVE ครับผมนะเนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดลง PVP นะครับผมนะก็สามารถที่จะทำ damage ตอนจบได้ครับผมนะถ้าเกิดสมมติเพื่อนเราตายหมดยกปาร์ตี้เนี่ยเวลโต้ก็สามารถจะสร้าง damage ได้นะเพราะถ้าเกิดปกติเนี่ยถ้าเกิดเราเหลือแทงแค่คนเดียวเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับนะแต่พอรอบนี้พอมีแทงเป็นเวลโต้ครับผมก็สามารถสร้าง damage ได้เช่นเดียวกันนะครับนะ ต่อไปครับผมนะไลอาแห่งความเกียจคร้านนะครับผมนะหนึ่งในสมาชิกเนตรมารแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับนะถือว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนจับตามองมากที่สุดในรอบนี้ก็ว่าได้ครับผมนะทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีการจับตามองเรามาเริ่มในส่วนของตัว skill ก่อนนะครับนะอย่างแรกครับผมนะเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆครับผมนะก็คือเมื่อตัวของไลอามี buff อยู่ครับผมนะเมื่อทำการโจมตีด้วย skill ที่1ครับผมนะจะได้การโจมตีเบิ้ลอีกรอบนึงครับผมโดยความเสียหายเป็น 30% ของพลังโจมตีกายภาพและโจมตีเวทนะครับมันเล่นง่ายเลยแค่เราใส่ buff ให้กับตัวของไลอาไลอาก็จะตีเบิ้ลได้แล้วครับนะถือว่าขี้โกงมากเลยนะ ต่อมานะครับผมนะ skill ที่2ครับผมนะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูครับผมนะและเช่นเดียวกันครับผมจะทำการคัดลอก buff ของฝ่ายตรงข้ามนะครับนะหากฝ่ายตรงข้ามมีการ buff เยอะเท่าไหร่ครับผมนะไลอาก็สามารถจะขโมย buff ครับผมนะ สองศัตรูครับผม2ชนิดครับผมเอามา buff ให้กับตัวเองทันทีนะครับนะยิ่งถ้าเกิดมีการ์ดอยู่ด้วยนะครับผมนะยิ่งขี้โกงไปใหญ่ครับผมตีแล้วลบ buff อีกต่างหากนะตัวของไลอาถือว่าโหดมากเนี่ย skill 1ก็โหด skill 2ก็โกงนะครับนะมาถึงหลายคนถึงชอบกันนะครับต่อมาในส่วนของ ulti skill ครับผมนะทำการครับผมนะหากมี buff นะครับผมมากกว่า2ชนิดขึ้นไปครับผมนะก็จะทำการโจมตีศัตรูเพิ่มเติมอีกครับผมโดยความเสียหายจะคิดเป็น 70% นะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมนะหากโจมตีพร้อมกับ buff ที่มีความเสียหายเพิ่มเติมครับผมนะก็จะ damage แรงขึ้นอีก15ชนิด 15% ต่อชนิด buff ที่มีอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยไลอาก็เลยกลายเป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆครับผมนะโอ้โหไม่ว่าจะเป็น skill ไหนก็ถือว่าใช้งานง่ายทั้งนั้นนะครับนะขอแค่มี buff นะครับผมในปาร์ตี้เราก็แค่หาตัวละครของสาย support ที่มี buff ให้กับตัวของไลอานะครับผมมาเยอะๆแค่นี้ก็ผ่านแล้วนะครับนะมาดูในส่วนของตัว combination skill นะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมพร้อมกับตัวของ partner นะครับผมนะซึ่งความเสียหายจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน buff ที่มีอยู่นะครับ โอเคเลยนะก็ skill ไหนก็เล่นง่ายนั้นครับผมนะแล้วก็ skill แบบง่ายๆครับเช่นเดียวกันครับผมในส่วนของการปลดล็อกขึ้น LR นะครับผมนะก็คือให้ผลฟื้นพลังชีวิตครับผม 15% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมนะเมื่อสิ้นสุดระยะของ buff แต่ละ wave นะครับนะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะทำให้เราสามารถจะอึดตายยากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ และก็สุดท้ายครับผมเมื่อปลดล็อกในส่วนของดาวนะครับผมนะแน่นอนครับผมว่าเพิ่มพลังโจมตีครับผมนะ 2.5% ครับผมเมื่อ สิ้นสุดของ buff แต่ละ buff ครับผมนะก็คือ ยิ่งมี buff เยอะเท่าไหร่ครับผมนะตัวไลอาก็จะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับผมนะสูงสุดได้แค่3ครั้งนะครับนะ โอเคครับ ก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายมากๆนะก็คือขอแค่มี buff เยอะๆครับผมไลอาก็โหดแล้วหลักๆเลยนะ เล่นก็ง่าย buff ก็โหดครับ นะสามารถใช้ได้ครับผมในส่วนของคอนเทนต์ตีบอสหรือคอนเทนต์ของกาลีน่าก็ใช้งานได้ทั้งนั้นนะครับนะ ต่อมานะครับผมในส่วนของฟาน่าครับผม
私たちの憎しみは消えない。
ฟาน่าเนี่ยจะเป็นตัวที่เข้ามากดดันในส่วนของตัวยามิฟาที่เป็นตัวซีซั่นที่แล้วพอสมควรครับโดดเด่นมากครับผมในเรื่องของการเอาไปฟาร์มลุยด่านนะครับนะด้วยการที่มี skill โจมตีและก็เผาในเวลาเดียวกันครับผมนะจึงทำให้กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากตามไปด้วยนะครับมาดูส่วนของ skill ที่1ครับผมนะก็จะเป็น skill โจมตีใส่เป้าหมายครับผมนะและมีโอกาส 80% ติดเผาไหม้เป็นเวลา2 turn เผาไหม้เนี่ยสามารถซ้อน stack ได้ถึง3ครั้งเลยนะครับนะและความเสียหายครับผมจะคิดตามพลังโจมตีเวทโจมตีกายภาพนะครับนะ ของ 20% นะครับนะ ต่อมาครับผมนะเป็น skill ที่2ครับผมนะก็คือทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมนะและเช่นเดียวกันครับผมนะมีโอกาส 50% ครับผมนะที่จะติด ดูดเลือดนะครับนะก็ทำให้ฟาน่าก็ฟื้นขึ้นมาลุยต่อได้นะครับนะก็เรียกว่าไม่มีฮิวฟาน่าก็เอาตัวรอดได้เช่นเดียวกัน ulti skill ครับผมก็โจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมนะและเช่นเดียวกันได้รับ buff ในส่วนของพลังโจมตีนะครับผมนะเป็นเวลา2 turn นะครับผมนะก็คือพูดง่ายๆคือพอโจมตีเสร็จนี้เนี่ยเราก็จะสามารถตีแรงขึ้นทันทีนะครับนะก็เปิดด้วย skill การไล่ skill ก็จะเริ่มในส่วนของ ulti skill นะครับผมแล้วก็ต่อในส่วนของ skill ที่2ครับผมนะก็เป็นการเผารัวๆเลยนะครับ และถัดมาครับผมในส่วนของการโจมตีประสานนะครับผมนะก็จะเป็นการโจมตีพร้อมกับ partner นะครับผมนะและหากศัตรูมี debuff อยู่นะครับผมนะก็จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มอีก 30% นะครับ ในส่วนของการปลดล็อก LR ครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่มความเสียหายครับผมนะอีก 15% ครับผมเมื่อมีชีวิต 100% หรือเลอะหรือ มากกว่านะครับผมเอาง่ายก็คือเป็นตัวที่เริ่มต้นเกมตีแรงมากหลักๆเลยครับนะ และก็เมื่อทำการปลดล็อกครับผม2ดาวขึ้นไปครับผมนะก็คือจะตีแรงในเรื่องของการชนะทางอีก 7% ครับก็ทำให้ตัวของฟาน่ามีประโยชน์มากครับผมในเรื่องของการเอาไปตีฟาร์มทรัพยากรนะครับนะ อ่ะโอเคครับ ทุกตัวถือว่าเก่งๆกันทั้งนั้นนะครับผมนะ โดยตัวละครที่รอบนี้ตาแมวสนใจเป็นพิเศษครับผมแน่นอนนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเวลโต้นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะ เพราะว่าใครขาดแท้งแดงดีๆครับผมนะเวลโต้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับนะไลอานะครับผมนะเป็นตัวละครที่ใช้งานง่ายครับผมนะ ตีได้ครับผมนะตีบอสโหดด้วยนะขอแค่มี buff เท่านั้น ฟาน่าครับผมนะใครที่มีปัญหาในเรื่องของการฟาร์มทรัพยากรนะครับผมนะดา15นะครับผมดา15แดงนะครับผมนะก็ฟาน่านี่ตอบโจทย์ได้เลยครับและแน่นอนครับผมการเอาใช้งานลุยด่านทั่วไปฟาน่าก็ตอบโจทย์ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับนะส่วนลิสเนี่ยถามว่าเก่งไหมคือค่อนข้างจะเก่งก็เก่งแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยุ่งยากในเรื่องของการใช้งานเพราะว่าเราต้องหาเซตในส่วนของ critical damage มาใส่นะครับผมนะแน่นอนครับผมว่าหากเราหาเซตดีๆครับผมในส่วนของ critical damage มาให้ลิสใส่เนี่ยลิสจะเป็นตัวหนึ่งตัวที่โหดมาก คือเก่งแต่ว่ายุ่งยากที่หนึ่งครับผมนะต้องหาเซตมาใส่นะครับโอเค ทุกตัวก็ถือว่าเก่งๆทั้งนั้นนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมนะครับผมในส่วนของตู้กาชานะครับผมนะประหยัดเพชรนิดนึงนะครับผมเลือกกดตู้กาชาที่ดีครับผมนะเพราะว่ายังมีตู้โหดๆที่กำลังจะตามมาอีกในอนาคตเช่นเดียวกันนะครับเลือกตัวที่เราต้องการนะครับผมนะและก็ใช้เพชรอย่างเหมาะสม และก็เติมเงินอย่างพอดีนะครับผมนะคือจุดสิ้นสุดของจุดที่เราจะสนุกกับตัวเกมของ Black Clover M ได้อย่างสนุกและสนานนะครับโอเค วันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ